สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ ก็จะมีไก่บ้านนะคะ ล้างให้สะอาด วุ้นเส้น พริกกระเทียม หอมแดง ใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็มะขามเปียกนะคะ ขั้นตอนแรกก็ตำเครื่องค่ะ ก็จะใส่กระเทียม หอม ใส่พริกตามชอบค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ วันนี้เราจะใช้พริกสดนะคะ ถ้าอยากจะให้สีสวยก็ใส่พริกแห้งเติมได้ค่ะ ใส่เพิ่มค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดหั่น ตะไคร้ ก็ตำค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากตำเครื่องนะคะ ก็เอาลงในหม้อตะไคร้ใบมะกรูดได้เลย แล้วก็ตำแต่พริกกับกระเทียมได้ เอาไก่ลงในหม้อนะคะ เอาเครื่องหอมที่เราตำใส่ในหม้อเลยค่ะ เติมน้ำนิดเดียวนะคะ ยกขึ้นเตานะคะ คั่วไก่กับเครื่องให้เข้ากันนะคะ เพื่อว่ามันจะได้ความหอม
ไม่มีใครดูอีกแล้ว
คั่วให้ออกกลิ่นหอมนะคะ หลังจากที่เราคั่วสักพักหนึ่งออกกลิ่นหอมแล้ว เราก็เติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ เติมน้ำนะคะ เทลงไปเลย เอ่อ เราจะเติมน้ำให้เยอะนิดนึง เผื่อว่าวุ้นเส้นมันอืดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็รอน้ำเดือด
หาได้ละ
ปล่อยให้เดือดสักพักนะคะ สักประมาณ
เพราะว่าพริกมาแล้ว
สิบนาที
พอเจาะเลยจะเอาไปใส่รองเท้าก็ได้ หรือจะถอด
สิบนาทีได้แล้วใส่มะขามเปียกนะคะ
นี้เป็นชั้นวางใส่หนังสือใส่ของอะไรก็ได้สวยงามได้หมดเลยนะ แล้วก็สุดท้ายที่คุณจะได้ไปถ้าโทรทันกล่อง
ใส่ผงปรุงรส
สอง
ใส่เกลือสักนิด ใส่น้ำปลา อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ
ทำไมแม่ กูก็ไม่
อันนี้เป็นวุ้นเส้นสดนะคะ มันจะสุกง่าย ใส่ลงไปปุ๊บ ปิดแก๊สเลย
จนผู้ดีแต่จะฝึกสัตว์
นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงวุ้นเส้นใส่ไก่บ้านนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ลองทำดูนะคะ